และต่อมา หลังจากรัฐธรรมนูญแก้ไขเสร็จนะครับ
อืม
โดยไม่รู้ ว่าจะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้น
ก็เลยไปเอื้อพอดี
ในสังคมไทยก็ไปเอื้อพอดี
อืม
นักธุรกิจที่ว่าที่ชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ได้เป็นนักธุรกิจธรรมดานะ
อืม
ยังเป็นคนที่จบมาจากโรงเรียนเตรียมทหารคุณประดม
ค่ะ
มีเพื่อนเป็นตำรวจเป็นทหาร โอ้โหมันครบส่วนหมดเลย
อืม
ตำรวจทหารนักธุรกิจ
อืม
และ มี ลูกน้อง
อืม
ที่เป็นนักการเมือง มาใหม่ๆพลตรีจำลองศรีเมืองเลยครับไปเชิญมา เข้าพรรคพลังธรรม
อืม
อยู่แป๊บเดียวอยู่ไม่ได้ ทำไมอยู่ไม่ได้
อืม
เพราะทน
ระบบพรรค
ระบบพรรคที่มีหลายส่วนดุลกำลังไม่ได้ มันคุ้นเคยกับการสั่งคุ้นเคยกับ
อืม
เป็นเจ้าของคุ้นเคยการเป็นลูกพี่คุ้นเคยกับการเป็นเจ้านาย ไม่อยู่ออกมาตั้งพรรคไทยรักไทย
ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จใหม่ๆก็ประกาศนะเราจะไม่เอานักการเมืองเลือกตั้งระบบเคี่ยวลากดินมาไม่เอาเราต้องตั้งขึ้นมาจากคนที่มีอุดมการณ์พรรคเดียวไปกวาดปาดหนอกปาดเหนือนี่ไปกวาดมารวมพรรคเต็มไปหมด
อืม อืม
ชนะการเลือกตั้งก็ไม่เป็นไรครับแต่หลังจากการชนะเลือกตั้งเนี่ย รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยซึ่งร่างมาจากเจตนาบริสุทธิ์จากสภาพการของ
อืม
นักเลือกตั้งที่เป็นอยู่ในขณะนั้น มันเอื้อและลงล็อก
ค่ะ
ให้กับทักษิณชินวัตร
อืม
ซึ่งมีความพร้อมเงิน
อืม
เพื่อนตำรวจทหาร
อืม
นักธุรกิจและมีนักการเมือง
อืม
เกือบทั้งประเทศเพราะเป็นเสียงส่วนใหญ่เป็นลูกน้องหมด ต้องถือว่าเป็นลูกน้องไม่ใช่เป็นกลไกตามระบบพรรคประชาธิปไตย พรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ๆสมาชิกในพรรคจะยอมรับว่าเป็นลูกน้องอภิสิทธิ์ไปถามชวนหลีกภัยชวนหลีกภัยบอกไม่ได้
อืม อืม
ผมเป็นอาจารย์เขาไปถามคุณบัญญัติบรรทัดฐานว่าอาวุโสกว่า
อืม
ไปถามใครที่แก่ๆเขาก็ไม่ยอมรับแต่มันอยู่กันด้วยระบบพรรค
ค่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่
อืม
ด้วยเหตุผลนี้นะครับ จึงทำให้ทักษิณ เริ่มขยับ
อืม
ในการรุกคืบธุรกิจต่างๆแล้วก็ใช้อำนาจทางการเมืองในการเอื้อประโยชน์ใครขวางจัดการใครขวางจัดการ
อืม
องค์กรอิสระทั้งหลายก็เริ่มเข้าแทรกแซงดำเนินการกระบวนการต่างๆและเหมือนถ้าใครไม่เชื่อเนี่ย
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าประธานวุฒิสภาในขณะนั้นนายสุชนชาลีเครือ
ค่ะ
ทุกวันมา
เป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ลูกหลานก็มาเที่ยวเดินเกาะหน้าเกาะหลังคุณทักษิณชินวัตรคุณยิ่งลักษณ์เดิน
อืม อืม
มันเห็นชัดเจนนะในสิ่งที่
อืม
ย้อนหลังมาไม่กี่ปี นี่คือปรากฏการณ์
อืม
ที่เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับให้ชัดนะ
ค่ะ อา
ก่อนหน้านั้นนักการเมืองก็มาจากครูมาจาก
อืม อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านมาจากทนายความอดีตข้าราชการเกษียณ
อืม
ไอ้พวกหัวหน้าพรรคต่างๆก็จัดการซื้อเสียงกันได้ง่าย
อืม
ทำอะไรได้ง่ายแต่พอเข้าสู่ปี 40 ทุกอย่างมันเกิด รัฐธรรมนูญเอื้อแล้ว
อืม
ทักษิณอุบัติขึ้นในทางการเมือง
อืม
สามารถจัดการทุกอย่างเรื่องราวได้อย่างเป็นระบบตาม เหมือนระบบบริษัท ทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยหมด
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงล่ะคะถ้าหากว่า
จึงนำมาสู่การปฏิวัติ
อา
จึงนำมาสู่การปฏิวัติ
อืม
ยึดอำนาจของคณะคมช.
อืม
การยึดอำนาจของคมช.เนี่ยนะครับ ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงสำหรับกลุ่มที่เรียกตัวเองเป็นนักประชาธิปไตยโดยบริสุทธิ์ใจจำนวนหนึ่ง
อืม
เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลพวงการปฏิวัติก็คือการเปิดโปง
อืม
เบื้องหลังของทักษิณการทุจริตคอร์รัปชันการใช้อำนาจหน้าที่ที่ไปซ้อนทับต่างๆที่ถูกหมกหมมอยู่เนี่ยเปิดเผยขึ้นนะครับไอ้การประท้วงที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยมันก็เกิดกระบวนการเราเรียกว่าการเคลื่อนตัวทางสังคม
ค่ะ อืม อืม
ในระดับหนึ่ง และเมื่อทักษิณ ถูกคำพิพากษา
ค่ะ
หนีออกต่างประเทศ และมีคดีห้อยหลัง อีกไม่รู้กี่สิบคดีเอา
อืม
4-5 คดีที่หลักฐานยันจะที่กลับมาอ่านคำพิพากษาต้องติดคุกเนี่ยรออยู่อีก 3-4-5 คดี
ค่ะ
ไอ้กรณีแบบนี้นะครับจึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
ขนาดใหญ่ขึ้น ในประเทศไทย ในการเคลื่อนไหวอย่างขนาดใหญ่ทางการเมืองในประเทศไทยก็เกิดขึ้นในปี 2552 53 เหมือนที่เรารู้แล้ว แต่ปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยที่ผมพูดย้ำว่าบรรดาพวกราชกูลที่ออกมา
อืม
บอกว่าสนับสนุนให้แก้มาตรา 112 เถอะ ทำไมล่ะก็ก่อนหน้านี้ไม่มีคดีเลย
อืม
ตอนนี้มีคดีเยอะแสดงว่ามีปัญหา โดยไม่ได้ลงลึกรายละเอียดว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากผลพวงการต่อสู้ทางการเมืองของทักษิณชินวัตร
อืม
ปรากฏการณ์นี้ขยายผลออกไปเรื่อย
ค่ะ
เกิดขบวนการ
อืม
กลุ่มคนล้มเจ้าขึ้นเกิดการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์บิดเบือนข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในสังคมอย่างมากมาย
อืม อืม
วันนี้เนี่ยนะครับ สังคมไทยเดินมาถึงจุดที่ ใครๆก็ห่วงเรื่องการนองเลือดคุณดวง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
เพราะอะไรมันเหมือนกับสังคมมีสองขั้ว
อืม
มันเหมือนกับสังคมมีสองฝ่าย
อืมแล้วเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง
เต็มไปด้วยความขัดแย้ง
อืม
และอยู่ๆเราก็มาบอกว่ามาร่างรัฐธรรมนูญกันเถอะ
อืม
โดยไปมอบให้คนกลุ่มหนึ่ง เป็นใครก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่เราก็บอกว่ามาจากการเลือกตั้งไงเพราะนั้นเป็นประชาธิปไตย
อืม
แต่ ถ้าคนกลุ่มนั้น
อืม
เป็นคนที่ได้ผ่านการเตรียมการ จากทักษิณชินวัตรมาทั้งหมด
อืม
อะไรจะเกิดขึ้น ผมย้ำนะต้องใช้ศัพท์นี้โดยวิธีการเซ็นเช็คเปล่าให้กับคณะบุคคลคณะหนึ่งไป
อืม ค่ะ
คณะบุคคลคณะหนึ่งไป ซึ่ง ทุกคนก็บอกว่าถ้าคณะบุคคลนี้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนจังหวัดละหนึ่งคนก็เป็นประชาธิปไตยแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ผมย้ำนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะไปตั้งแบบคุณอุกฤษว่านะไม่ได้
อืม
จะไปตั้งรวบรัฐมาแบบนั้นไม่ได้
อืม
เลือกตั้งต้องเลือกตั้ง ผมก็ย้ำนะเข้าสู่ช่วงที่3เนี่ย ว่าพรรคประชาธิปัตย์และคุณอภิสิทธิ์สิ่งที่ควรจะทำเนี่ยนะ ควรจะต้อง ศึกษาพิจารณาวิธีการการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสรเนี่ยให้ละเอียดและรอบคอบเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นะครับ จากประเด็นที่ได้เรียนไปแล้วสังคมกำลังอยู่ในภาวะความขัดแย้ง
อืม
อย่างนี้นะครับและถ้าเลือกตั้งไป
อืม
คิดว่าใครจะคุมเสียงในการเลือกตั้ง 77 จังหวัดเมื่อกี้ก็ขยายความให้ได้ฟังไปแล้วว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย
อืม ค่ะ คือคุณสนธิญาณเองก็มองว่าแล้วมันจะมีปัญหาตามมาแน่ๆอา
เอาตามสิครับ ก็เพราะว่าเจตนาเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างเลยเอาชัดๆเนี่ยนะครับว่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คณะนปช.หรือคนเสื้อแดงของอาจารย์ธิดา
อืม
นะครับ เสนอมาเป็นเรื่องเป็นราวเลย ว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมี10ประเด็นด้วยกัน
อา
นะครับ10ประเด็นจะเป็นรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเอาฟังเสียงอาจารย์ธิดาเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกัน
อืม
จะได้ยินก็จะนะครับ
ค่ะค่ะไปฟังดูค่ะ
สำหรับเนื้อหานะคะ เนื้อหาข้อเสนอเบื้องต้น ในการแก้รัฐธรรมนูญมี10ประเด็น ประเด็นแรกยกเลิกมาตรา309ของรัฐธรรมนูญ2550จะนำ ไปสู่ประชาพิจารณ์เห็นด้วยไหมคะ และนำไปสู่การยกเลิกมาตรา36 37ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว2549รัฐธรรมนูญชั่วคราว2549นั้นมาจากรัฐประหาร นะคะแล้วรัฐมาตรา309นั้น ให้ผลของรัฐธรรมนูญชั่วคราวยังดำรงอยู่นะ ประการที่3เรื่องสำคัญก็คือ วุฒิสมาชิกจะมาจากการแต่งตั้งหรือเลือกตั้ง นะ ประเด็นที่4มาตรา265 266ของรัฐธรรมนูญ50ที่กีดกันสสไม่ให้ช่วยเหลือประชาชน นะฮะ ประเด็นที่5มาตรา190เกี่ยวกับการทำสนธิสัญญาที่จำกัดอำนาจของฝ่ายบริหาร ประเด็นที่6ปัญหาเรื่อง การแก้มาตรา237เรื่องการยุบพรรคค่ะ ประเด็นที่7นำสู่สาธารณะให้อภิปรายกันคือ ปัญหาอำนาจตุลาการ จำเป็นหรือไม่ที่ต้องยึดโยงกับ อำนาจอธิปไตยของประชาชนค่ะ ปัญหาที่8แก้ไขรัฐธรรมนูญให้สามารถทำได้โดยประชาชนเข้าชื่อนะคะโดยง่าย อันที่9ก็คือการถอดถอนสส นักการเมืององค์กรอิสระทำได้โดยตรงจากประชาชนดีหรือไม่ และประเด็นที่10เสนอกฎหมายได้โดยตรงโดยจากประชาชนนี่เป็นตัวอย่างข้อเสนอเบื้องต้น
เอาละค่ะก็ฟังเสียงอาจารย์ธิดาไปแล้วนะคะกับข้อเสนอ10ข้อด้วยกัน
คุณบุญดมทวนเห็นชัดๆทวนเห็นชัดๆว่า10ข้อของอาจารย์ธิดาที่เคยเสนอนี่คืออะไร
ค่ะ ก็จะมีนะคะยกเลิกมาตรา309ค่ะของรัฐธรรมนูญนะคะปี 50ที่เป็นมาตราปัญหาเลยทีเดียว
ซึ่งมาตรานี้แหละเขา ว่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณชินวัตรฮะ
ค่ะแล้วก็ยังมียกเลิกมาตรา36นะคะแล้วก็37นะคะของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี49ซึ่งก็เป็นมาตรานะคะที่รับรองคำสั่งแล้วก็การกระทำนะคะของคณะปฏิรูปซึ่งต่อมาก็กลายเป็นคมช.นะคะว่าชอบด้วยกฎหมาย
ความหมายอันนี้ก็คือการล้างผลพวงของการยึดอำนาจนั่นเอง
แล้วก็ข้อ3นะคะก็ยกเลิกสวแต่งตั้งค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ข้อ4แก้ไข
ข้อ 4
มาตรา265แล้วก็266ของรัฐธรรมนูญปี 50แล้วก็ข้อ5นะคะแก้มาตรา190ของรัฐธรรมนูญปี50ในเรื่องของการทำสนธิสัญญา
ครับ ที่ให้สภารับรอง
แล้วก็ข้อ6นะคะแก้มาตรา237นะคะของรัฐธรรมนูญปี2550เรื่องของการยุบพรรค
ฮะ
นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ถูกมองกันเยอะแล้วก็ข้อ7เพิ่มเติมเรื่องอำนาจตุลาการต้องเกี่ยวโยงกับอำนาจอธิปไตยของประชาชน
นั่นก็หมายความว่าจะสร้างกระบวนการให้ประชาชนเนี่ยนะครับเข้าไปควบคุมตุลาการอีกชั้นหนึ่งเพราะเห็นว่าตุลาการทุกวันเนี่ยทำในพระปรมาภิไธยแล้วก็พยายามจะลากโยงไปที่ไอ้สองมาตรฐานนะ
อืม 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 ค่ะแล้วก็ข้อ8ค่ะการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทำโดยตรงโดยประชาชน
ครับ
แล้วก็ข้อ9ถอดถอนสสนักการเมืององค์กรอิสระทำได้โดยตรงโดยประชาชน
ครับ
แล้วก็ข้อ10เสนอกฎหมายได้โดยตรงจากประชาชน
เอามาอ่านทวนให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ว่า10ข้อนี้นะอาจารย์ธิดาไม่เอาละ
เปลี่ยนใหม่ละ
เปลี่ยนละ เอาแบบไหน
อืม
เอาแบบสสร เอาแบบสสร ทีนี้เนี่ยคนเราเนี่ยก็เรียกว่าพูดอะไรออกมาหรือนำเสนออะไรออกมาอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยนะครับ
อืม
มันบ่งบอกถึงเจตนาที่อยู่ในใจ
อืม
ถามว่าไอ้ข้อเสนอ10ข้อของอาจารย์ธิดาเนี่ยนะ
ค่ะ
คือมาตรา309เจ้าปัญหา
อืม
แก้ยกเลิกไปก็จะทำให้
อืม
ทักษิณมีโอกาสกลับคืนสู่ประเทศนะครับเป็นประเด็นที่มีการตีความกัน
ค่ะ อืม
ยกเลิก คำสั่งของคมช.
ยกเลิกผลพวงของคมช.
ยกเลิกผลพวงคมช.ทั้งหมด อยู่ๆอาจารย์ธิดาบอกว่าโอ้ย
อืม
ฉันไม่เอาแล้วแบบนี้
อืม
เลิกแล้ว
อืม
อยู่ๆเกิดใจดีขึ้นมาหรือว่าอย่างไร
ค่ะ
ใจดีกับคุณบุญดม
อืม
หรือเป็นการปรับ
อืม
กระบวนการปรับกระบวนยุทธปรับวิธีการในการนำเสนอ
อืม
ทำไมปรับกระบวนการหรือปรับกระบวนยุทธเพราะถ้านปช.เสนอขึ้นมา10ข้อแบบนี้
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันทีคืออะไร
โดนคัดค้าน
โดนคัดค้านกระแสการคัดค้านจะโหมกระหน่ำขึ้น
อืม
นะครับโหมกระหน่ำขึ้นรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวนี่เรื่องนปช.
อืม
ก็ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยก็ไม่กล้าโหวตตาม10ข้อเสนอของอาจารย์ธิดาซึ่ง
ค่ะ
แท้จริงแล้วเนี่ยครับการแก้รัฐธรรมนูญตามแนวทาง
อืม
ที่อาจารย์ธิดานำเสนอเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้อง ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ต้องว่ามันเป็นมาตราแบบนี้จะได้รู้
อืม
ว่า
ว่าควรจะแก้อะไร
แก้อะไรเป็นอะไรและมีความคิดความอ่าน
อืม อืม
ในเรื่องที่เป็นอยู่เนี่ยอย่างไร
อืม
แต่อยู่ๆนะครับเคยเปิดเผยความคิดตัวเองมาอย่างล่อนจ้อนว่าไม่เอาละ
อืม
ไม่ให้เป็นสสร
ค่ะ
อาจารย์ธิดาไปนอนฝัน
อืม
แล้วก็อยู่ๆเปลี่ยนความคิดขึ้นมา หรือว่าไปศึกษาปรับกระบวนการทางยุทธวิธีแล้ว
อืม
เฮ้ยไม่ได้ เสนอแบบนี้ ค้านกันแหลกแน่ ตีกันตายแน่
อืม
ไม่เอาละ ถ้าแบบนั้นไปสู่กระบวนการสสร
ค่ะ
ทีนี้พอสู่กระบวนการสสร ผมมาเรียนถามท่านผู้ชมเลยครับว่า ถ้าสสรเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก พรรคเพื่อไทยหรือมาจากการกำหนดของทักษิณชินวัตรเนี่ย
อืม
ไอ้มาตรา309ไอ้ข้อ2 เมื่อกี้ที่บอกยกเลิกผลพวงมาตรา 36 37รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี49เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เขาจะทำไหมฮะ
ก็ทำแน่
อ้าวก็ต้องทำ
อืม
เพราะถ้าคุณทักษิณลงแรงแบบนี้แต่พอทำปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม
ปรากฏการณ์เนี่ยมันจะต่างกับตอนนี้
อืม
ต่างกันยังไงนี่พวกนปช.
อืม
ทำเป็นโจงกับรัฐบาลเนี่ยต้องการประโยชน์เอื้อทักษิณ
อืม อืม
แต่พอเป็นสสร
อืม
เฮ้ย ไม่เกี่ยวทักษิณ
อืม
ไม่เกี่ยวรัฐบาลสสรทำกันเอง
อืม
ก็สสรนี่มาตามการแก้รัฐธรรมนูญประชาชนเลือกตั้งขึ้น
อืม
จะมาโทษรัฐบาลได้ไงสสรก็ต้องว่าไปจะประท้วงก็ไปประท้วงสสรจะมาประท้วงรัฐบาลทำไม
อืม